สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันครับเต็มไปหมดเลย นี่ cow วัว นี่วัวสีเขียวแล้วมาวิ่งแข่งกัน ดู นี่ fish ปลา pink fish pony dinosaur เอาพัง นี่ dinosaur นะ นี่ horse ม้า elephant ช้าง pink สีชมพู pink pink elephant red rhinoceros นี่ เอา ถ่านหลุดนะใส่ถ่านกัน นี่ โอเค บ๊ายบาย